กับ nasi kandar
ฮะ
กินร้อยเลยนี่
ปาปาดอม
ปาปะดม
คืออะไรอ่ะเดินคุณขอโทษนะ
Ah, ขอโทษ
ทุกคนครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับผมในเรือนะครับ แล้วก็มีกัปตัน ขับเรืออยู่นะครับ เรากำลังจะไปเกาะลังกาวีกันนะครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางกัปตัน ให้เข้ามาถ่ายได้ด้านใน นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไว้ด้วยแล้วกัน อีกสักครู่หนึ่งเราจะไปลังกาวีกันนะครับ ก็มีพี่น้องเอ่อชาวมาเลเซียนะครับ เป็นผู้ขับเรือ นะครับ เดี๋ยวเราก็ใกล้จะถึงแล้วครับ ประมาณอีก สิบห้า นาทีมีบอบแล้วเนี่ย อ่าอีก สิบห้า นาที เราจะ
Bawa tu Iwan.
นี่คือบรรยากาศนะครับในห้องเรือกัปตันนะครับ เมื่อกี้ เอ่อเขาก็ได้เล่าให้เราฟังว่าเกาะลังกาวีมีทั้งหมด เก้าสิบเก้า เกาะนะครับ เก้าสิบเก้า เกาะก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ เกือบร้อยเกาะ ซึ่งเกาะลังกาวีนะครับอยู่กับใกล้กับเกาะตะรุเตานะครับอันนี้เป็นอีกฝั่งของลังกาวี วันนี้เดี๋ยวเราพามาดูภาพบรรยากาศมาเก็บเกี่ยวกันนะครับ ถือว่ามาแล้วก็ได้ชมบรรยากาศไปพร้อม ๆ กัน ก็ขออนุญาตนะครับทางกัปตันเขาขึ้นมามาถ่ายด้านบน นะครับ พอดีพาพาเพื่อนมาเลเซียเนี่ยเขาก็เลยช่วยนะครับ ที่เข้ามาในการ contact ก็ขอบคุณทางเรือด้วยแล้วกันนะครับ ที่เปิดโอกาสให้กับพวกเราได้มาดูบรรยากาศที่นี่ดีๆกัน
ว่าวัด
ฮะ
วัด
วัด Seorang lagi? Bat? Nama apa?
Amir, Amir.
Mei. Ah, ni pulau apa?
Yang ni om tengok wai kita. Ha? Cecupok, cecupok. Pulau Anjing, Cecupok.
Oh, mana lagi? Ni.
Ni ah ni.
Oh, lu ni.
Tu. Ha, Pulau Purba. Banyak pulau ni nak kata ingat, ingat.
Banyak pulau. Semua semua.
Semua ada sembilan puluh sembilan biji pulau di Langkawi.
Oh, sembilan sembilan sembilan.
Ha.
เก้าสิบเก้าเกาะ
Sekarang dah cukup seratus. Tambah sebiji pulau buatan.
อ๋อ
Ha, buatan dari manusia lah nak untuk bagi cukup seratus biji pulau di Langkawi. Ha.
Tak cukup satu.
Ha, dia buat satu. Buat sendiri lah, nak bagi cukup seratus.
ฮะ เดี๋ยวนะ
เออเราไปกินข้าวก่อน กินข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยง <laughs> ไม่รู้เวลาไหนเลยนี่
ทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาทานข้าวที่ร้านกันนะครับ เป็นอาหารเที่ยงแต่บ่ายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าด้านในมีอาหารอะไร เห็นว่าเป็นนาซิ นาซิว่ามาซ้ำนาซิได้ปะ
Nasi masakan Melayu.
อ่า masakan Melayu.
กับ nasi kandar
ฮะ
กินร้อยเลยนี่
ปาปาดอม
ปาปะดม
คืออะไรอ่ะ
ก็กับแกเหมือนกระโปะนั่นแหละ
อ๋อไก่ไก่กระโปะ
กระโปะแต่นี่เป็นปาปะดม
อ๋อปาปาดอม
ใช่
ที่นี่เลยนะ
Makanan India
อ่า
ฮะ
makanan India.
Makanan India.
Ah,
Panggil apa?
Papadom.
Papadom.
Ah, papadom.
เป็นอาหารอินเดียเขาเรียกปาปาดอม
Nasi biryani eh.
Nasi apa? Nasi biryani.
Nasi biryani pun nasi kuning.
Kakak, nasi apa? Nasi minyak.
Banyak masak.
Nasi minyak.
Ni minyak. Ni tanya dia ni.
Nasi minyak kuning.
Ya lah, terima makan. Jangan tak makan.
Eh, jangan tak makan makan.
Nasi apa pas ni? Ha? Nasi nasi apa panggil nasi apa?
Ni nasi apa? Nasi ganja.
Ha?
Nasi ganja.
Nasi ganja.
Hmm.
เออ
Papadom.
ฮะ
Papadom.
ปาปะดม
กินคู่กับข้าว nasi ganja, nasi kandar. กินคู่กันอร่อย
กินร้อยลงยี่เลยเนาะ
ลองกินเลยอ่ะกรอบเนื้อแตกเลยร้อนเครื่องเทศร้อนเลยเครื่องเทศร้อน
อะไรวะ
ถึงแล้ว
ตรงนี้ก็อยากบ้านได้ปะ
หมู่บ้านหัดดำ
หาดดำ
ครับ
ตอนอยู่นี่
ครับอยู่นี่ครับ
เป็นคนไทยเป็นคนมาเล
คนมาลีครับ
เป็นคนมาเล
ครับ
เลยบ้านหาดดำ
ครับ
เป็นคนมาเลแต่ว่าแรงไทยได้
มาพี่พี่ปะนี่
สลามอะลัยกุม
Salam.
เออเป็นคนกอโต้นะ
Ah, ขอโทษ
เออโลมาถึงนี่เลยเรา
โดย ถึงมาบนนี้นุ้ยเราถึงมานี่
เฮ้ยถึงมาหน่อยๆเนาะมาอยู่นานเลย
สี่สิบปีได้
สี่สิบปี
อืม
สี่สิบปีแล้วเนาะ
อืม
แล้วมาพลือ
มาป้าคนนี้
เอาป้าคนเดียวนี้
ป้าคนนี้มาเราคนนู้
มาคนเดียวนู้
อ่า
เออ
เรียนอยู่กับหนูเตรียมจันทรามมันก็อยู่มานี่ย้ายลบมานี่แล้วแล้วมาเรียนอยู่นี่
มาเรียนที่นี่ลาว
เออ
เรียนไปเรียนมาอีกแล้วเนาะ
ไม่เล่นเลยย้ายย้ายมาก็ไม่ลบเลย
นี่ยายมาก็ไม่ลบแล้ว
ไม่
ตอนเด็กต้นอยู่ที่หนูต้นอย่างบัตรตาหนูไหม
เนี่ย
ถึงอ่ะตอนนี้
แจงตายเดี๋ยวนู้แจงตาย
อยู่ตานี่อะไรเนาะ อ๋อแต่หนูแจ้งตายไปซะเลย
อืม
ถึงเรามาอยู่นี่ซะเลย
อืม
ก็กลายเป็นคนมาลีโดยสมบูรณ์
เออ
ว่างไปเนาะ
มาเลยไม่ต้องลบลบมาเลยเลย
เออเลยนี่ต้องออกออกเรือเยอะออกเรือ
เออออกนี่เพิ่งลบเลย
ออกวางปลาเลย
กลับมารถ
เอาวางมาโลด
อืม
เออจะไปฝากสลามถึงบุกต้นมั้งอ่ะฝากเลยเพื่อบุกต้นเล่ตัวเดียว
<laughs>
ฮะถ้าบุกต้นเล่ฝากสลามไปเนาะ
เออ
อ่าพี่น้องก็ต้นลุยล่ะ
เออ
เพื่อว่าถ้ามันมาเที่ยวก็มานี้เลยเนาะหาดดำเนาะเขาเรียกอะไรหาดดำเออ
อืม อาดัม
เออ
มึงอยู่ไหน
ผมอยู่หัวหิน
หัวหิน
ครับ